ว่าตื่นเช้ามาเฮาอย่าไปเรียนได้แหม
อนาคตของน้องเพิ่นเนาะ
ก็ได้จกข้าวใส่ ใส่ถุงยางแล้วก็ ย่างมาแค่น้ำแล้วก็ย่างมากับลูก
โอ
โดยเพราะว่าก็น้อ้งเพิ่นจะได้มีอนาคตต่อไปเนาะยันใหญ่มาเพิ่นก็เสียหลายหั้นนะบ่ให้เพิ่
แม่นอยู่
สิเว้าง่ายๆก็
นเรียนนะ
อืม
ถือว่าเป็นครอบครัวหนึ่งที่โอ้
โดย
เพราะว่า
สาหัสอยู่เนาะ
ไผก็ว่าเออน้องอยากมักเรียนก็
โดยโดย
เฮ็ดได้ก็พาน้องย่างไปได้บางทีก็เจอรถจักรญาติพี่น้องก็ยัดให้ให้เขามานำ
โดย
โอ
ให้เพิ่นพยายามดีแล้วเพิ่นอยากเรียนน่ะเนาะ
้โดยโดยโดย
อืม
เนาะ
เพิ่นอยากเรียน เพิ่นว่าสิเมื่ออยู่บ้านก็มันบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาหั้นแหละเนาะ
โอ
โดย้
โดยโดยโดย
เพิ่นว่าสิเมื่ออยู่เรือนบ้าน
กะทางสาว
อาศัยอาศัยเถียงนาเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
โดย
ทางเราเว้ามานี่ก็ อ่าน่าเห็นใจอยู่เนาะ
โดย
แล้วก็อาจสิซึมๆนี่แหละสาวใจเนาะ
โดย
ก็สิมีความทุกข์ยากในใจเราแหละเบิ่งเนาะ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่ผู้สู่คนหรือว่าสิพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พ่อโคนาบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube พ่อโคนาคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้พ่อโคนาเดินทางมาทางบ้านอ่าจอมเพชรน้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่า มีครอบครัวหนึ่งเรียกหาความช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ก็บ่ฮู้กกปลายสาเหตุว่า เอิ้นความช่วยเหลือแนวใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทุกข์ยากจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ยังบ่เคยอ่า เพิ่นรู้จักเพิ่นจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เพิ่นอ่าเรียกหาความช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ทางทีมงานของเราก็สิได้เข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นเนาะก็เข้าไปสอบถามเพิ่นว่าเพิ่นทุกข์ยากกกปลายสาเหตุมันมาจากไสพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้องโดยสบายดี
สบายด
สีบายดีน้อง
สบายดีลูกสบายด
โดย
สบายดีี
ขออนุญาตถามชื่อเสียงหน่อยเด้อ
เออ
โดย
ชื่อแม่ก่อนก็ได้เนาะ
เออชื่อใจ
ชื่อใจน้องเด้น้องน้องผู้
ชื่อใจ
น้องซื้อหยังลูก
ชื่อน้องเป็ก
น้องเป็ก
น้องเป็ก
พี่น้องเป็กเนาะ
อื
น้องน้องน้อยนี่ได้จ้ะ
มน้องน้อยจักปี
น้องน้อยน้องปก
น้องปก
ปกโอ
อ่าน้องน้อง
ปกเป็กเนาะ
้
ปกเป็ก <laughs> ซื้อน้องปกเป็ก
แม่ใจอายุจักปีเด้แม่ใจเนาะ
สี่สิบแล้ว
สี่สิบทางน้องเป็กเด้
อ๋อสี่สิบปี
น้องเป็กกะหกปีปลาย
หกปีกว่าเนาะ
หกปี
อืม
อืมน้องปกจักปีเด้ลูก
สองปี
ผู้หญิงผู้ชายน้องปกนี่แต่น้อง
ใช่
อ๋อผู้ชายหมดสองเนาะ
เป็กนี่ผู้ชายโอ้ผู้ชายเบิดสองคนเลย
สอง
ชายสองคนเนาะ
พ่อแม่พี่น้อง
อ๋อโดยโดยโดย
อืม พ่อได้ใช่มานี่พ่อมาบ่
บ่พออยู่เถียงเผางัว
โอ้อยู่นาเผางัวโดยโดยโดยเป็นยังไงข้าวแนมแล้วเบิดแล้ว
แล้วแล้วแต่ยังบ่ได้ปั่น
โอ้ยังบ่ทันได้ปั้นอยู่ตอนนี้นะ โอ้ โอ้โดยโดย
บ่มีรถมาปั่นบ่คือแนวใด
บ่มีรถมาปั่น
อื
รถยังบ่เข้า
ม ยังรถบ่เข้าเนาะทางยากบ่หนทางยาก
โดย
มันก็บ่ยากปานใดแต่ว่ารถยังบ่มีปั่น
อื ม โดยโดยโดย
โอ้ยังบ่มีรถเข้ามาเนาะ
รถมันน้อย
เป็นจั่งใดมามาโรงเรียนมาจั่งใดนี่
มาย่างมาพาลูกย่างมาเอออุ้ม
ย่างมา โอ
โอ้แม่มาส่ง
ลูกน้อยแล้วเออย่างมาอุ้มลูกน้อย
้ให้แม่มาส่งส่งน้องเป็กนี่
โอ
เออ้ย่างมา
โดย
คือย่างมานี่ตอนเที่ยงกับพาย่างกลับบ่ดิ
อืม
เออตอนเที่ยงก็พาย่างมื้ออีก
แล้วตอนแรกนี่สิ
อืม
ตอนแลงคานั่นก็มารับเอา
โอ้ตอนแรกมารับเอา
ขับไปขับมาอยู่นี่แหละเนาะ
เออย่างพากันย่างไปย่างมา
โอ้ ย่างกลับ
โอ้ย่างย่างไปย่างมาติ
เออย่างไปย่างมา
โอ้
โอ้ย
โดย
โดยโดย
ตอนอันว่า ตอนมากับตอนเช้าก็ย่างมา
ย่างมาพาลูก
ตอนเที่ยงนี่กลับบ่ได้นี่ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงก็สิย่างมื้อ
โอ
ย่างเมื่อตอนแรกก็ย่างมาอีก
แสดง้ว่าเจ้านี่ก็บ่ได้เวียกหยังเลยมีแต่รอถ้ารับแต่ลูกแต่หยังนี่เนาะ
เออบ่ได้เวียกหยังเลย
อ
หาหับแต่ลูก
ื
ย่างไปย่างมา
มโดยโดยโดย
เพราะว่าน้องน้องบ่มีรถถีบ
นี่แหละเนาะ
อืมน้องน้องจัก จักมื้อแล้วน้องมาเรียนนี่
สามมื้อนี้แล้วน้องอยากเรี้ยน
โอ น้องสิเรียนไปฮอดไสย่างแบบนี้น่ะ
อยากแล้ว
บ่น้อง
มื้อนั้นน้องให้แล้วก็ตัดผมหัวล้านนี่เลย
โอ
อ้ยาก
บ่
โดยเทียน
เรียน
บ่น้องเป็กเจ้าสิเรียนไปฮอดไสที่ย่างเอานี่
โอ้ เราแบบ
ใจสู้เนาะ
ย่างนี่ ลำบากคิดลำบากยากใจแทนเลยเนาะนี่เนาะ
แม่นใจสู้
อยากเรียนบ่ลูกอยากเรียนแน่งบ่
โอ้อยากเรียนบ่
อยากเรียน
โอ้น้องนี่อยากเรียนเนาะ
ฟังดัง
เพิ่นใจเพิ่นมักแล้วว่าเพิ่นดีแล้วที่เพิ่นอยากเรียนน่ะเนาะ
อืมแต่แม่นี่ก็ต้องมา
โดย
พามาแตะคุมื้อเนาะไกลเติบบ่
ประมาณ สองสามกิโลพู้นแหละ
โอ้โต
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
ย่างแต่ละมื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทาง
ย่างมื้ออีกเนาะแต่บ่แม่นย่างรอบเดียวอีกเนาะมื้อหนึ่งสามสี่รอบเนาะ
โดย โดยโดย
โดย
โอ
บางบางมื้อมาส่งที่ลูกเรียนนี่ใจเจ้าก็ท้อบ่หรือว่าจั่งใด
้
ก็ท้อคือกันหั้นแหละเพราะว่าบางเทื่อก็ทันครูบางเทื่อก็บ่ทันครูเพราะว่าเราย่างเราเจ็บขาเราเดะเรา
ท้ออยู่ โอ้ โอ้เจ็บ
โดย
ย่างบ่ไหวอือ
ขานำ
โอ
โอ้้โดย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  ตอนนี้น่ะทางแม่ก็อยากได้อุปกรณ์การเรียนให้ลูกบ่หรือว่าแนวใด
ก็
บักอยากได้บ่ลูก
ก็อยากได้หั้นแหละ
โอ
นอนนอนคิดนอนไห้แล้วว่าสิ้หาไผมาให้ลูก
อ
โดยื
มโดยโดย
ผู้พ่อว่ามันบ่มีแล้วก็อย่าแล้ว
โอ
ลูกอยากเรี้ยนว่ะ
ลูกอยากเรียนแต่เป็นปกติ
โดย
แม่น
อยู่แล้วแหละ
ก็อยากให้เพิ่นมีอนาคต
แม่น
ที่ดีต่อไปเนาะ
โดยต้อง
อยากให้เพิ่นมี
แม่นอยู่
คิดใส่อนาคตเพิ่นเนาะ
อนาคตของเพิ่น
โดย
สิว่าว่าเออบ่เรียนบ่ได้เนี่ยแบบสมัยนี้แบบอย่างบ่ได้อหลีให้เนาะให้อ่านได้เขียนออกเนาะพ่อน้องคนน่ะ
แม่นแม่น
ยังบ่ได้ดีก็พอได้หาได้เก็บออกนำหมู่ว่ะ
โอ
โดย้แม่น
เจ้าก็ท้อเนาะบางมื้อเนาะ
เออท้อคือกันหั้นแหละ
ก็มี
เพราะว่า บางเทื่อก็เราก็มีเงินให้ลูกเนาะบางเทื่อเราก็บ่มีเงินมาก็มาก็เอาข้าวเปล่าใส่กระเป๋าลูกกับน้ำเนาะ
โอ้ โอ้ข้าวเป่าติ้
โอ โดย
โอ้โต
บางมื้อก็บ่ได้เงินมาเรียนเนาะ
บางมื้อก็บ่ได้เงิน
บางมื้อก็ ใส่เกิบนี่แหละ
โอ้เกิบก็บ่มีเนาะ
เกิดก็บ่มี
โดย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 เกิบ
เกิดเพิ่นก็ขาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อืมให้พี่น้องรองเท้าเพิ่นก็
รองเท้าเพิ่นก็
คนละข้างเนาะ
เพราะว่าเพราะว่าที่พักอาศัยเฮาก็อาศัยเถียงนาเนาะเฮาก็บ่มีเนาะ
โอ้
น้องเพิ่นก็น่า
ฐานะ
โอ้อะ
สงสารเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
บ่อนอยู่บ่อนพักนะบ่
อืมบ่อนอยู่บ่อนพักก็เถียงนาเนาะเฮาก็
อยู่เถียงนา
บ่ได้มีเฮือนเนาะ
โดยโดย
เฮือนก็ มันจะพังหมดอะเนาะ
โอ
เฮือน
ปลวกมัน้ก็ขึ้นมันก็บ่เป็นตาอยู่แล้วก็มันเฮ็ดบ่แล้ว
โอ้ โดย
อืมเพื่อนน่ะอยู่บ้านพุ่น
อืมเฮือนน่ะอยู่บ้านพุ่น
โอ้ตอนนี้ก็มาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะมาอยู่ที่นา
อยู่ตรงไร่ตรงนา
โดย
โอ้มีลูกจักคนได้สาวใจ
มีลูกสองคน
โอ้ลูกสองคนเนาะ
น้อย
กับผู้น้อยผู้นี้เนาะ
หาหยังก็บ่ได้
เออเป็กเออเป็กบ่น้องเป็กบ่ เป็กปกเนาะ
น้องเป็ดกับน้องกบ
อืมโดยโดยโดยก็ครอบครัวของเพิ่นก็น่าเอ็นดูสงสารอยู่เลยเนาะ
แม่นคิดเห็นแล้วก็
โดย
โดย ข้าวน้ำแต่ละปีก็ได้หลายอยู่บ่สาวใจ
สลดใจเนาะ
บ่ ได้
อืม
บางปีก็พอพอกินจับจุดจับจอดบาง้ปีก็บ่
โอ จับอยู่จุบ
บางปีก็บ่พอกินบางปี
โอ้
โดยบาง
ว่า
ก็ยืม
ปีก็บ่พอเนาะ
ง่ายๆก็
โดย
ปีนี้อันปีกุ้มปีบ่กุ้มเนาะกุ้มกินกุ้มบ่กินก็
โดยโดยโดย
ปี
แม่น
มีบ้าง
นี้ก็
โอ
ยืมหมู่กินยืมเงิน
้
อืม
หมู่เนี่ยยืม
ครอบครัวมีจักคนครอบครัวเจ้า
มีกันสี่คน
โอ้สี่คนพ่อแม่ลูก
อีกคนพ่อแม่ลูกเนาะ
พ่อแม่ลูก
อืม
เพราะว่า ทั้งผัวก็ตายเบิดแล้วญาติพี่น้องเนาะ
โอ้
โดย
ทั้ง
ทั้งเฮาก็ตายทั้งเมียก็ตายเบิดแล้วอาศัยก็บ่ได้เนาะ
โอ้ทั้งญาติ ญาติพ่อแม่เจ้าก็เสียบ่ได้เนาะ
โดย
โอ้ว่าง่ายก็มีแต่พึ่งพากันเองเนาะ
อืมโดยโดยโดย
พากันเอง
ก็แสดงความเสียใจนำเพิ่นเนาะกับครอบครัวของเพิ่นนี่ก็คือทั้งครอบครัวทั้ง
แม่น
อ่า สาวใจเพิ่นก็พ่อแม่เพิ่นก็เสียเบิดเนาะ
โดย
โดยแล้วก็ครอบครัวของผัวเพิ่นก็เสียคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่สมมุติว่ายามบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ยามแรกนี่ไปเฮ็ดเวียกการงานหยังเนาะ
อืม
ก็บ่ได้เฮ็ดก็เพราะเอาลูกน้อยเนาะ
บ่แบบสามีเจ้าหั้นนะ
ครอบครัวก็เฮ็ดทานเฮ็ดหยังนี่แหละ
โอ้เฮ็ดทาน
พอได้ พอได้ใช้นะเฮาก็
เฮ็ดทานไปก็ถ้ามีไม้ก็พอได้ใช้เนาะ
เออพอได้ใช้ถ้าบ่มีไม้ก็
แม่นอยู่ถ้าถ้าเราบ่มีไม้ก็บ่รู้ว่าสิไปหาไสเด้
บ่ได้ใช้ เพราะว่า รุ่นผัวก็รถเฮารถจักรรถไถรถนี่เฮาก็บ่มีเนาะ
โดย
โดย
ไปกับผัวก็แบกไปแบกเอาในในป่ามาเฮ็ดทานเนาะ
โอ
โดยเพื่อสิเวกเพื่อสิให้เตาเนาะ
้
อืมและ
ก็
รถรถไถก็ยังบ่มีบ่
แบกเอา บ่
อืม
เอาเฮ็ดเวลาเฮ็ดนาได้ซะเอาใช่ซะ
อาศัยรถอันญาติพี่น้องเพิ่นให้กู้ให้ยืมมันแหละ
โอ
พอได้มาไถ
้
พอได้ไถเล็กน้อย
ดำเนาะ
โดยโดยยังบ่มีหยังรถ
แล้ว
โดย
จักรก็ยังบ่มีบ่
บ่เฮาบ่ได้มีหยังเพราะถ้ามีรถเฮาก็
โดยกันคือ
อืม
บ่บ่พาลูกย่างเนาะเฮาก็
โดยแม่
โดย
โอ้
คือหน้า
อันนี้ก็
แม่นอยู่
นี่ก็
พาลูกย่าง
หน้าตัวเองบ่นะ
หน้านี่บ่หน้ากะหน้าพ่อแม่เอาให้นะแต่มันบ่หลายเนาะ
โอ
โดย้
พอได้แต่เฮ็ดกิน
อืมโดย
เอาต่อ
อ่าน้องเป็ก อยากเข้าโรงเรียนติน้องเป็กติ
อืม
มาหาก็ได้สี่มื้อเนาะ มื้อนี้ก็สิถามน้องเป็กก่อนนะมื้อนี้
สามมื้อ
เป็นแน่บ่หนังสือนะลูกเพิ่นได้เรียนหยังแหน่มื้อนี้
ได้เรียนหยังแหน่น้องเป็กมื้อนี้ ยังบ่ได้โอ
บ่อมบ่อมมือลูกบ่อมมือ
้ บ่มือลูกล่ะบักหล่าเรียนได้จบแล้วอยากเป็นหยังลูกอยากเป็นหยัง
อัน
อยากเป็นทหารเป็นครูเป็นตำรวจแบบนี้เป็นหมอแบบนี้อ้าวให้เลือกอ้าว โอ้ยังบ่ฮู้เนาะ
ยังบ่ฮู้อยากเป็นหยังเนาะเพิ่นยังบ่มีอันแผนงานดอกผลการเนาะผลงานดอกเพราะว่าเพิ่นยังน้อยอยู่
ยังบ่ฮู้ว่าอยากเป็นเพิ่นพี่น้องอะ โดย แม่นทางน้องเพิ่นนี่ก็คิดว่าอยากเรียนเนาะ
มีแต่เพิ่นอยากเรียน เลย
แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่น้อยๆส่ำนี้ก็คิดอยากเรียนเนาะ
โดย
เลย
อืม ก็น่าเอ็นดูสงสารเพิ่นอยู่ดอกเนาะทางครอบครัวของเพิ่นก็เนาะ
ยังบ่ได้หมากหยังเลยบ่มันนี่น่ะลูก
ไปแต่เพิ่นถาม
นะน้องปิ๊ก
แล้วมาหยังลูกหล่ะเรียนมื้อนี้ โอ
อืมยังบ่ได้มักหยังเนาะ
้ โอ้
<laughs>
ส่งขายาวก็ยังบ่มีเนาะ
อืม
มีแต่ส่งขาสั้นมาเรียนพ่อแม่พี่น้อง
แต่อีกอย่างอากาศก็หนาวอีกเนาะ
แม่นอากาศก็อยากหนาวๆเนาะ
เลย
ก็ผ้าส่งก็อาศัยหมู่เอาให้เนาะ
อืม
โอ้โดย
บ่แม่นว่าของเรา
เลย
บ่เป็นบ่ได้มีของเจ้าของเนาะ
อืม
มีแต่หมู่เอาให้
เสื้อผ้าก็ขึ้นเอาให้เนาะ
พ่อแม่ก็คือสิว่าคือสิบ่มีอีหลีเนาะเบิ่งเนาะ
มีนี่
อืมทุกข์ยากคือว่าแหน่บ่ติไผเพราะว่ายากลูกน้อยผู้นี้ก็เนาะ
ยาก
สิไปหาไสเนาะ
เราจะไปเฮ็ดเวียกเราก็ยากลูกน้อยแล้วก็เราก็
แม่น อืม บางบางคืนบ่
บ่มีมันบ้านเราก็บ่มีเวียกเนาะบ้านเราก็บ่มีเวียกเฮ็ดนะ
บ่ บ่สะใจ บางมื้อบางคืนก็นอนคิดอยู่เดะเนาะ
เออบางมื้อก็นอนไห้เลย
คิด นอนไห้ได้มีบ่ว่านอนไห้ก็
<laughs> มีแหล้วเนาะ
มีโอ้วันใดเศร้าๆหนักๆเนาะ
อืมนอนไห้
เลย
อืม
ไปหาจะหาอยู่ไสให้ลูกจะหารถถีบอยู่ไสจะไปหาการเรียนอยู่ไสหั้นนะ
โอ
เล้ย
เจ้าก็คิดอยู่เนาะเนาะ
โอ้
อืม
แบบอีกอย่าง
อืม
ผู้ผัวคิดได้ผู้ผัวว่าบ่ต้องเรียนก็อย่าลูกเอ้ยเฮาทุกข์เฮาบ่
ก็
อืม
ต้องย่างไปหรอกว่าเฮาก็บ่ต้องเรียน
อื ม
กะย่าเนาะลำบากกะย่าแต่
อ้าวผู้ผัวว่า แต่ลูกมันว่าตื่นเช้ามาเฮาอย่าไปเรียนได้แหม
อนาคตของน้องเพิ่นเนาะ
ก็เลยจกข้าวใส่ ใส่ถุงยางแล้วก็ ย่างมาใส่น้ำแล้วก็ย่างมากับลูก
โอ
โดยเพราะว่าก็น้อ้งเพิ่นจะได้มีอนาคตต่อไปเนาะยันใหญ่มาเพิ่นก็เสียหลายหั้นนะบ่ให้เพิ่
แม่นอยู่
สิเว้าง่ายๆก็
นเรียนนะ
อืม
ถือว่าเป็นครอบครัวหนึ่งที่โอ้
โดย
ก็ว่า
สาหัสอยู่เนาะ
ไผก็ว่าเออน้องอยากมักเรียนก็
โดยโดย
เฮ็ดจั่งใดก็พาน้องย่างไปหั้นแหละบางทีก็เจอรถจักรญาติพี่น้องก็ยัดให้ให้เขามานำ
โดย
โอ
ให้เพิ่นพยายามดีแล้วเพิ่นอยากเรียนน่ะเนาะ
้โดยโดยโดย
อืม
เนาะ
เพิ่นอยากเรียน คิดว่าสิเมืออยู่บ้านก็มันบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาหั้นแหละเนาะ
อืม โอ
โดย้
โดยโดยโดย
คิดว่าสิเมืออยู่เรือนบ้าน
ก็ทางสาว
อาศัยอาศัยเถียงนาเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
โดย
ฟังเลาเว้ามานี่ก็ อ่าน่าเห็นใจอยู่เนาะ
โดย
แล้วก็อาจสิซึมๆนี่แหละสาวใจเนาะ
โดย
ก็สิมีความทุกข์ยากในใจเลาแหละเบิ่งเนาะ
โดย
สาวใจเนาะ อืม
เพิ่นก็แบบจักสิไปหาไสเนาะ
แม่นก็บ่ฮู้ว่าสิไปพึ่งไผเนาะญาติพี่น้องก็คือ
อยากจะไปเซิงไผพ่อแม่เฮาก็ ตายเบิดแล้วเนาะ
โดยโดยตาย
โดย
มาแล้วก็
เบิดแล้ว
พ่อแม่ทั้งผัวก็ตายเบิดแล้ว
โอ้มีแต่พึ่งผัวกับเมียพึ่งกันเนาะเบิดเท่านั้น
ก็ เออเพิ่งผัวกับเมียเพิ่งกันนี่แหละ
เบิ่ง
ดูแล
โดย
ไว้ก็เบิ่ง
กันไปแหล้วเนาะ
โอ้เถียงเถียงนาเจ้าของยังบ่มีบ่
กันเนาะ
เถียงนาก็บ่มีเพิ่นก็
โอ้
โอ้เถียงนาที่อยู่นี่ของเพิ่น
ยังกับยัง ของเพิ่นเพิ่นไล่ออกอยู่คุมื้อแต่ว่า
โอ
บ่จักคบไปเนาะ
้ บ่จักความไปคือ
ผู้ผัวก็
โอ
โดย
ถ้าเพิ่นมาไล่พู้นแหล้วว่ะ
้
อืมเพิ่นบอกให้หนีอยู่
อืม
ก็พุ่นเพิ่นผู้ไล่นี่คือเป็นไผเนาะ
ก็เป็นญาติพี่น้องแล้วเพิ่นสิมาอยู่แล้วเพิ่นก็ให้ออกเนาะ
โอ้เพิ่นให้ออกอืมเป็นญาติพี่น้องเนาะ
โดย
แต่ก่อนเพิ่นไปไสญาติพี่น้องน่ะคือเจ้าคือได้ไปอยู่เถียงเพิ่น
เพิ่นไปทำงาน
โอ้เพิ่นไปทำงานแล้ว
แล้วเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นสิกลับมาเนาะเพิ่นว่าให้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอาแต่
โอ้เพิ่นสิมา โอ้
โดย
ว่ามันบ่มีเงินเนาะมันบ่มี
โอ
โดย
ทุนเฮา
้เพิ่นเพิ่นแจ้งมาก่อนว่าให้ซุเจ้านี่เฮ็ดเถียงเอง
บ่มีหยัง อืม
โดย
อ
เพิ่นแจ้งมาก่อนื
อ๋อแล้วเพิ่นให้ออก
ม
เพิ่นให้ออก
โดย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  เพิ่นให้ออกเนาะ ให้เถียงให้เฮ็ดเถียงเองแล้วก็ให้ออกเนาะ
แต่บ่ฮู้ว่าสิไปอยู่ไสบัดนี้เนาะ
จะไปอยู่ไส
โดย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 
สิมือเฮือนก็ปวกกัดเบิดบัดนี้เฮือนก็เนาะ
เดี๋ยวมือเพื่อนก็ปวกกัดเบิดแล้วก็มันบ่มีฮอดหม้องสิอยู่อะ
ก็น่าเอ็นดูสงสารเพิ่นเห็นใจเพิ่นอยู่ดอกเนาะ
โดย
โอ้ยแม่น
ทาง สาวใจเพิ่นก็ได้
โดย
โอ้ยตอนแรก
เพราะว่าลูกเพิ่นก็ยังน้อยๆพ่อพี่น้องเอ้ยสองคนเนาะ
โดย
แม่น
อีกคนหนึ่งก็อยากเรียน อีกคนหนึ่งยังน้อยอยู่เนาะ
โดย
โดยคันว่าใหญ่แล้วก็ยังว่าพอได้
คนหนึ่งยังน้อย
โดย
พึ่งพาอีกผู้หนึ่งเนาะ
โดยโดยอะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องเป็กน้องปกเนาะ
แม่น
แล้วก็ให้แม่อ่าใจนำเนาะ
โดย
จั่งใดทีมงานเราก็สิได้ ล่ำลาก่อนมื้อนี้เนาะ
โดยแม่น
โดย
โดยก็สิ คุยกันนานกันพอสมควรแล้วฮู้เรื่องฮู้ราวแล้วแหละเนาะ
แม่น
โดย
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 โดยทางสาวใจก็เฮาทางทีมงานเฮาก็ให้กำลังใจเนาะ
ให้กำลัง
โดย
น้องพลอยเนาะ
ใจเนาะหลานเนาะ
แม่นให้กำลังใจเนาะ
โดยไล่แต่ให้กำลัง
ตั้งใจเรียนเด้อ
สู้ต่อ
ใจ
ลูกเด้อ
ไปเนาะ
โดย
สู้ๆเด้อ
ตั้งใจเรียนนะ
โดย
โดย
จั่งใดก็ให้พาลูกย่างมาก่อนเนาะ
โดย
โดย
<laughs> เพื่อว่ามีอ่าไผผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าใจบุญเนาะสงสารเมตตาน้อง
แม่น
ถ้าเห็นแล้วก็อยากจะช่วยเหลือแล้วก็ติดต่อมาทางช่องน้องพลอยน้องวาดได้พอโคหน้าได้เพื่อพี่น้องเลยเนาะ
โดยช่องใดก็ได้เนาะ
แม่นทางทีมงานเราทั้งสามคนทางทีมใดก็ได้เนาะทางใดก็ได้
โดยก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้อยู่ดอกเนาะ
โดย
แม่น
โดย
ทางน้องเพิ่นก็คือสิขาดเขินอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นก็น่าสงสาร
แม่น
แม่น
ดีดอเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
คือแม่เพิ่นเว้ามาก็มีน้ำหูน้ำตานำเนาะ
โดย แม่น
แม่เพิ่นก็
<laughs> ก็มีแน่พ่อแม่พี่น้อง
แต่ละมื้อก็บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีแต่เที่ยวย่างส่งน้องเพิ่นเนาะ
โดย โดย
น้องเป็กคนนี้เนาะ
ส่งย่างส่ง
แม่น
ส่งน้องย่าง
ทางเพิ่นก็
แต่
โดย
อ่าเรียก
เช้า
ร้องความช่วยเหลืออยู่เนาะทาง
แม่น
โดย
ทีมงานเราก็เลยเข้ามาอ่า ทักถามเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยว่าครอบครัวเพิ่นอ่า
โดย
ขาดเขินจั่งใดทุกข์ยากแบบใดเนาะเรียกความช่วยเหลือจั่งใดเนาะก็ได้
โดย
โดย
ถามไถ่ไปฮู้เรื่องบ่แล้วเนาะ
โดย
ก็สิได้ลาเพิ่นก่อนมื้อนี้เนาะสบายดี
แม่น โดย โดยสบาย
สบายด
สาวใจ
ดี
ี
สบายดีน้องเป็กสบายดีลูกโดย
สบายดีล่ะ สบายดี
โดย
อ่ะ โอเคพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่อ่าสัมภาษณ์สาวที่ ที่ว่า อ่า หากเรียกหาความช่วยเหลือเนาะก็สอบถามเพิ่นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเลยก็คือว่าเพิ่นขาดอ่าอยากให้ลูกมาหามาเรียนพ่อแม่พี่น้องเลยก็คือว่าทุกข์ยากเนาะก็หาหยังก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเลยเพิ่นก็เลยหา อ่า ความช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเลยพอน้องคนหน้าก็ได้ถามเพิ่นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยว่าเป็นมาจังใดเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะทาง เอฟ ซี ของเฮาที่ติดตามชมช่องพ่อน้องคนหน้ามาโดยตลอดกะคลิปพ่อคนหน้าก็สิได้ล่ำลาก่อนพ่อพี่น้องเลยกะผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี